หากพูดถึงคำว่าเครือข่ายสังคม ผู้เรียนนึกถึงอะไรกันบ้างคะ หากนึกไม่ออก ลองดูภาพดังต่อไปนี้ค่ะ ในชีวิตประจำวันของเรามีการสื่อสารกับกลุ่มคนในสังคมหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร การรวมกลุ่มกันเพื่อแสวงหาความรู้ การรวมกลุ่มกันเพื่อความบันเทิงหรือผ่อนคลายความเครียด หรือแม้แต่การรวมกลุ่มกันเพื่อเป้าหมายทางธุรกิจ โดยมีรูปแบบทั้งการสื่อสารแบบเผชิญหน้า หรือการสื่อสารผ่านสื่อ ซึ่งในปัจจุบันรูปแบบการใช้สื่อได้ปรับไปตามรูปแบบการใช้ชีวิตที่ต้องการความสะดวก รวดเร็ว หลายคนจึงปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดีย ได้แก่ Facebook ไลน์ อีเมล เพื่อให้ตอบสนองการใช้ชีวิตของตนเองและผู้ที่ร่วมสื่อสารกับเรา ปัจจุบันโซเชียลมีเดียได้เปลี่ยนวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตของเรา รวมถึงการทำธุรกิจของเราด้วย เราอาจไม่จำเป็นต้องขับรถหรือนั่งเครื่องบินไปต่างประเทศเพื่อไปประชุม ซึ่งอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายที่สูง เราสามารถสกายป์วิดีโอคอลในการประชุมกันได้ ลูกค้าไม่จำเป็นต้องไปที่ช็อปเพื่อขอความช่วยเหลือจากแบรนด์ เพียงแค่โพสต์ไปยังพันทิปหรือแฟนเพจของแบรนด์ เดี๋ยวแบรนด์ก็จะมาตอบเอง เราไม่จำเป็นต้องรีบกลับบ้านดูข่าวทางทีวี เพราะอยู่ที่หน้าจอมือถือของเราทุกที่ทุกเวลา โซเชียลมีเดียเกิดจากการที่คนประมาณ หนึ่งพัน ล้านคนช่วยกันแชร์ข้อมูลในพื้นที่ที่เรียกว่าโซเชียลมีเดีย ผลสำรวจจาก วี อาร์ Social Digital Agency ในสิงคโปร์ได้ทำการรวบรวมสถิติและสำรวจพฤติกรรมผู้บริโภคเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียจากหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งมีประเด็นที่น่าสนใจว่าประเทศไทยมีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตกว่า สามสิบแปด ล้านคน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหก ของประชากรทั้งหมด และมีจำนวนผู้ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กผ่านมือถือ สามสิบสี่ ล้านคน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ ของประชากรทั้งหมด แพลตฟอร์มที่คนไทยใช้มากที่สุดคือ Facebook รองลงมาคือ ไลน์ Facebook Messenger Google และ Instagram ดังนั้นจึงสามารถสรุปได้ว่าหากการสื่อสารใดที่มีการเชื่อมโยงกันเพื่อสร้างเครือข่ายในการตอบสนองความต้องการทางสังคมที่มุ่งเน้นในการสร้างและสะท้อนให้เห็นถึงเครือข่ายหรือความสัมพันธ์ทางสังคม ในกลุ่มคนที่มีความสนใจหรือมีกิจกรรมร่วมกันโดยมีรูปแบบการสื่อสารตอบโต้กันระหว่างผู้ใช้งานผ่านสื่อสังคมเครือข่ายทางสังคมเราเรียกการสื่อสารนี้ว่าการสื่อสารในสังคมออนไลน์ค่ะ และหากเรามีการสื่อสารที่มีความเชื่อมโยงกันเพื่อสร้างเครือข่ายในการตอบสนองความต้องการทางสังคมที่มุ่งเน้นในการสร้างและสะท้อนให้เห็นถึงเครือข่ายหรือความสัมพันธ์ทางสังคมในกลุ่มคนที่มีความสนใจหรือมีกิจกรรมร่วมกันโดยมีรูปแบบการสื่อสารแบบเผชิญหน้าเป็นหลักเราเรียกการสื่อสารนี้ว่าการสื่อสารในสังคมออฟไลน์ เมื่อเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างระหว่างการสื่อสารทั้งสองประเภทนี้เราจะเห็นได้ว่าเป้าหมายในการรวมกลุ่มของเครือข่ายทั้งในสังคมออนไลน์และในสังคมออฟไลน์จะมีความหมายเหมือนกัน คือการตอบสนองความต้องการทางสังคมที่มุ่งเน้นในการสร้างและสะท้อนให้เห็นถึงเครือข่ายและความสำคัญทางสังคมในกลุ่มคนที่มีความสนใจและมีกิจกรรมร่วมกัน สำหรับสิ่งที่แตกต่างกันคือรูปแบบทางการสื่อสารที่ในสังคมออฟไลน์จะใช้การสื่อสารแบบเผชิญหน้ากันเป็นหลักสำหรับในสังคมออนไลน์จะใช้การสื่อสารผ่านสื่อสังคมค่ะ สำหรับสังคมออนไลน์มีวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายในการสื่อสารดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง การสร้างและประกาศตัวตนได้แก่ Facebook บริการเครือข่ายสังคมที่มีคนใช้มากที่สุดในโลก หรือ Twitter เครือข่ายสังคมที่ผู้ใช้สามารถส่งข้อความยาวไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอักษรว่าตนเองกำลังทำอะไรอยู่ โดยเรียกการส่งข้อความนี้ว่าทวีต ซึ่งแปลว่าเสียงนกร้อง นอกจากนี้ยังมีบล็อกหรือเว็บบล็อก ที่เป็นรูปแบบเว็บไซต์ประเภทหนึ่ง ซึ่งถูกเขียนขึ้นในลำดับที่เรียงตามเวลาในการเขียน โดยจะแสดงข้อมูลที่เขียนล่าสุดไว้แรกสุด บล็อกโดยปกติจะประกอบด้วย ข้อความ ภาพ ลิงก์ ซึ่งบางครั้งจะรวมสื่อต่างๆ ไม่ว่าเป็นเพลง หรือวิดีโอในหลายรูปแบบได้ จุดที่แตกต่างของบล็อกกับเว็บไซต์คือ ปกติบล็อกจะเปิดให้ผู้เข้ามาอ่านข้อมูลสามารถแสดงความคิดเห็นต่อท้ายข้อความที่เจ้าของบล็อกเป็นคนเขียน ซึ่งทำให้ผู้เขียนสามารถได้ผลตอบกลับโดยทันที สุดท้ายที่จะไม่พูดถึงไม่ได้คือ Instagram โปรแกรมแบ่งปันรูปภาพและคลิปวิดีโอสั้นๆ สอง วัตถุประสงค์ในการสร้างและประกาศผลงาน ได้แก่ YouTube ที่เป็นหนึ่งในบริษัทย่อยของ Google ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่สามารถให้ผู้ใช้งานสามารถอัปโหลด ดูคลิปหรือแชร์คลิปได้ สาม วัตถุประสงค์ในเรื่องความชอบหรือคลั่งไคล้ในสิ่งเดียวกัน ได้แก่พันทิป เว็บบอร์ดที่สมาชิกสามารถตั้งกระทู้เพื่อให้สมาชิกคนอื่นเข้ามาตอบกระทู้ได้ โดยในยุคแรกมีเพียงเว็บบอร์ดเดียวคือ Technical Chat สำหรับตั้งกระทู้พูดคุยกันเรื่องคอมพิวเตอร์เป็นหลัก ต่อมาสมาชิกเริ่มพูดคุยในเรื่องทั่วไปที่ไม่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ทางพันทิปจึงเปิดเว็บบอร์ดใหม่ ปัจจุบันมีทั้งหมด สามสิบห้า ห้อง เช่น ห้องก้นครัวที่จะพูดคุยกันเรื่องร้านอาหาร สูตรอาหาร ห้องจตุจักรที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในเรื่องสัตว์เลี้ยง สุนัข แมว ต้นไม้ ห้องเฉลิมไทยที่จะแลกเปลี่ยนในเรื่องภาพยนตร์ ดาราภาพยนตร์ ค่ายหนัง เทศกาลหนัง หนังสั้น เป็นต้น สำหรับวัตถุประสงค์ข้อที่สี่ คือการเป็นเวทีทำงานร่วมกัน ได้แก่วิกิพีเดีย คือสารานุกรมบนเว็บ จุดสำคัญของวิกิพีเดียคืออนุญาตให้คนทั่วไปสามารถเขียนหรือแก้ไขข้อความบนวิกิพีเดียได้ โดยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ดูแลระบบ เว็บไซต์นี้คิดว่าทุกคนที่เป็นผู้อ่านควรมีสิทธิ์จะเขียน จนทำให้เป็นความรู้ที่ทุกคนร่วมกันกลั่นกรอง ดังนั้นความน่าเชื่อถือจึงเกิดขึ้นในระดับหนึ่ง ในวัตถุประสงค์ข้อที่ ห้า การสร้างประสบการณ์เสมือนจริงได้แก่เกมออนไลน์ต่างๆ เช่น Roller Coaster Zombie Shooter และตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือเกมโปเกมอนโก ที่สามารถทำให้คุณต้องออกไปเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ เพื่อเกมโปเกมอน หรือแข่ง battle ในสนาม จนทำให้มีชาวอเมริกันได้ท่องเที่ยวรอบโลกจนจบเกมโปเกมอนในไม่กี่สัปดาห์ วัตถุประสงค์ในข้อที่ หก เครือข่ายเพื่อการประกอบอาชีพได้แก่ LinkedIn ซึ่งเป็นช่องทางที่เราสามารถสร้างโปรไฟล์ของเรา หรือสามารถหาเพื่อนร่วมงาน หรือหางาน โดยมีหลักการคือใส่รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเรา โดยรายละเอียดของ LinkedIn คือผู้ใช้ที่ลงทะเบียนแล้ว สามารถสร้างรายการติดต่อกับผู้คนที่รู้จักในด้านของธุรกิจ วัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายของเครือข่ายสังคมออนไลน์ได้แก่ เครือข่ายที่เชื่อมต่อกันระหว่างผู้ใช้ หรือ peer to peer ได้แก่ Skype Line Messenger FaceTime เมื่อเราทราบประเภทของการสื่อสารในเครือข่ายสังคมออนไลน์แล้ว เราลองมาทำความรู้จักกับประเภทของการสื่อสารในสังคมออฟไลน์กันบ้างนะคะ สำหรับประเภทแรกคือระดับกลุ่มย่อย ได้แก่ การประชุมระหว่างเพื่อนร่วมงาน การเรียนในห้องเรียน การรวมกลุ่มชมรมต่างๆ เช่น ชมรมวิ่ง ชมรมดนตรี เป็นต้น และในประเภทถัดมาคือในระดับมวลชน ซึ่งเป็นการสื่อสารที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ตั้งแต่ระดับภูมิภาค ระดับประเทศ และระดับโลก โดยเป็นการสื่อสารที่ใช้สื่อมวลชนเป็นหลักได้แก่ วิทยุโทรทัศน์ ภาพยนตร์ นิตยสาร และหนังสือพิมพ์ ซึ่งในปัจจุบันมีการหลอมรวมระหว่างเครือข่ายโทรคมนาคม เครือข่ายวิทยุโทรทัศน์ และเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เพื่อให้เกิดการแพร่กระจายสื่อได้ในวงกว้างมากที่สุด